100 วันผ่านไปโลกทั้งใบเปลี่ยนไปตลอดกาลแต่ไม่มีใครรู้หรอกว่าทุกอย่างที่เห็นตรงหน้านี่มันเริ่มจากอะไรเล็กน้อยแค่ไหนจากร่องรอยความรอดค่อยๆกลายเป็นรากฐานของชีวิตใหม่วันหนึ่งเด็กคนแรกถือกำเนิดขึ้นใต้ดินนี้และนั่นคือวันที่เขาเรียกที่นี่ว่าบ้านและเพราะอย่างนั้นเมืองนี้ถึงยังหายใจอยู่ผมต้องขนคนลงมาเพราะด้านบนมันไม่ปลอดภัยต่อไปแล้วเมืองโบราณเบื้องล่างคือที่เดียวที่ยังมีคำว่ารอดอยู่ในประโยคเราต้องวางรางให้เร็วและแข่งกับเวลาเพราะว่าด้านบนนั้นไม่ได้มีแค่ม็อบร่างหนึ่งเท่านั้นที่เราต้องเอาชีวิตรอดแต่มีม็อบร่างสองด้วยม็อบประเภทแรกพอทนม็อบประเภท2พอเลยเพราะว่าเขาสามารถโจมตีเราได้ทั้งกลางวันและกลางคืนโลกข้างบนไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเมืองโบราณนั้นดูเหมือนอันตรายแต่ก็เพียบพร้อมสร้างบ้านแล้ววางรั้วให้แน่นหนาเคลียร์พื้นที่แล้วเพิ่มแสงสว่างให้ดีมันก็เป็น safe zone ให้เด็กได้วิ่งเล่นได้อย่างปลอดภัยแต่เด็กๆเหล่านี้จะรู้ไหมว่าคนรุ่นบุกเบิกนั้นลำบากขนาดไหนกว่าจะมี safe zone มาให้เขาวิ่งเล่นเราก็ต้องจัดการกับวอร์เดนจำนวนมากแต่โชคดีที่ม็อบของเรานั้นถูกฝึกมาอย่างดีเพราะเขาไม่ใช่เครื่องมือแต่คือเพื่อนร่วมทางกว่าจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะและนี่ก็คือบ้านของเขาเหมือนกัน Ancient City หรือเมืองโบราณนั้นหาไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย สิ่งเราต้องมีก็คือปีกอีไลท่าและมองหาเทือกเขาสูงที่ด้านบนเป็นหิน เราจะเรียกสิ่งนี้ว่า Stony Peak การขุดหาแบบสุ่มๆก็เป็นวิธีที่ใช้ได้ แต่มันก็ไม่ชัวร์แต่ถ้าเรามาหาที่ Stony Peak โอกาสเจอจะเยอะมาก ไม่จำเป็นต้องขุดหาจากยอดเขา เราสามารถเริ่มได้ที่ตีนเขาเลยด้วยอุปกรณ์การขุดที่ดีมาก เราจะขุดเข้าไปที่ใจกลางภูเขา เจอทรัพยากรแล้วก็เก็บมาเพราะเราต้องทำรางรถไฟ ถ้ามีshulker box จะดีมาก ถ้าเราโชคดีก็จะเจอถ้ำแต่ถ้าเราโชคดีคูณ 2 ก็จะเจอเหว นั่นผ่อนแรงการขุดได้มาก แต่ถ้าคุณดวงซวยคุณจะไม่เจออะไรเลย และยังมีม็อบมากวนประสาทอีกด้วย อ่ะ อย่างน้อยก็มีเหวลึก 1 บล็อกตรงนี้แล้วกันนะ ขอบคุณมาก บ้าบอที่สุด มากกำการขุดได้เริ่มต้นขึ้น เราจะขุดลงไปจนถึงระดับประมาณ-40 และแน่นอนว่าตรงนี้เราได้เจอกับ Ancient City เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันอาจจะไม่ใช่safe zone ในตอนนี้ แต่อย่างน้อยมันก็safe กว่าด้านบนละ ก่อนที่เรื่องราวมันจะวุ่นวายแบบนั้น เราเคยมีชีวิตที่สงบสุขมาก่อน อยู่กับชาวบ้านสร้างฟาร์มเหล็ก ฟาร์มม็อบแบบชิลๆสบายๆไปวันๆ ใครจะรู้ว่าอยู่ดีๆ เราต้องไปเอาชีวิตรอดกับชาวบ้านกลุ่มหนึ่งแล้วก็พาเขาไปลงที่ Ancient City ชีวิตตอนนี้ดูไม่เหมือนว่าต้องไปสู้กับ Warden แบบเอาเป็นเอาตายเลย สิ่งที่เราจะเป็นจะตายที่สุดก็คือฟาร์มม็อบมันไม่เกิดเนี่ย เพราะว่าโลกนี้มันค่อนข้างแปลกประหลาด แต่ไม่เป็นไร ถึงม็อบจะไม่เกิดก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราจับม็อบมาได้ ม็อบตัวแรกที่เราจับก็คือโกเลม และแน่นอนว่านี่คือภาพแปลกๆที่โกเลมตีโกเลม ได้ทั้งเหล็ก ได้ทั้งเลเวลให้ม็อบเราเก็บ และนอกจากนั้นโกเลมเรายังเหมาฟาร์มเวลด้วย เพียงแต่ว่าการสู้กับ silverfish เนี่ยเป็นหน้าที่ของพี่วัวเรานั่นเอง ได้เหล็ก ได้เวลให้ม็อบ แล้วก็ได้เวลให้เราไปตีอาวุธอีกต่างหาก เยี่ยมไปเลย โลกนี้มันกว้าง คนข้างๆถึงสำคัญ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน ประตูเนเธอร์ถึงสำคัญ เพราะการเดินทางบนเนเธอร์แค่1บล็อกเทียบเท่ากับการเดินทางบน overworld ถึง8บล็อก และนั่นทำให้การเดินทางจากบ้านเราไปสู่ประตู The End Portal นั้นง่ายมาก การวิ่งหา Stony Peak บนพื้นดินนั้นมันก็ทำได้ แต่การบินหาจากบนท้องฟ้านั้นง่ายกว่า การไปเอาปีกอีไลท่าจึงเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมา The End โดยที่มีบอดี้การ์ดเป็นวัวและหมาล่างสุดยอด นั่นทำให้การกุยทางไปหาเรือเพื่อเอาปีกอีไลท่านั้นง่ายมาก การที่มีเพื่อนที่พึ่งพาได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ ลุยกันเลย สำรวจพื้นที่รอบๆจากที่สูง แล้วมองหาอาคารที่มีเรือลอยอยู่ นั่นเป็นที่อยู่ของปีกอีไลท่า เดินทางแบบตัดตรง ไม่ต้องอ้อมอะไรทั้งนั้น เตรียมบล็อกมาเยอะๆ แม้แต่การขึ้นเรือเรายังจะต่อตรงขึ้นไปเลย แบบไม่ขึ้นอาคารด้วยซ้ำจัดการกับ shulker ระวังกระสุนมันด้วย เขาจะ drop ของที่เราสามารถนำมาทำ shulker box ได้ แล้วก็อย่าลืมเอาปีกอีไลท่ามา เพียงเท่านี้เราก็บินได้อย่างอิสระ Eye of Ender คืออุปกรณ์ที่จะพาเราไปหา The End Portal การเดินทางไปหา The End Portal นั้นสามารถเดินเท้าไปก็ได้ แต่การมีม้านั้นง่ายกว่า เพราะม้าสามารถพาเราผ่านภูมิประเทศที่ทุรกันดารได้อย่างรวดเร็ว เดินทางไปจนถึงจุดที่ Eye of Ender พุ่งลงไปด้านล่าง และหลังจากนั้นก็ขุดลงไปจนเจอ Stronghold แม้แต่ในนี้ก็ยังไม่พ้นที่จะต้องเจอกับม็อบร่างสองสุดแข็งแกร่งแต่โชคดีที่ที่นี่มันแคบทำให้เราสามารถโจมตีเขาได้แบบง่ายดายแต่ระวังในความมืดก็ยังมีม็อบธรรมดาคอยสร้างความน่ารำคาญให้เราอยู่ จุดไหนที่เราสำรวจแล้วอุดรูให้เรียบร้อย หรือจุดไหนที่เป็นทางตันก็อุดรูไว้ด้วย และสุดท้ายเราจะเจอแค่เส้นทางเดียวที่พาเราไปหา The End Portal ไม่ต้องรอช้าใส่ Eye of Ender แล้วลงไปซัดกับมังกรเลย ยังดีที่มาเกิดที่ใต้ดินอย่างน้อยก็ไม่ต้องต่อบล็อกไปหามังกร รีบขุดแล้วขึ้นไปจัดการมังกรทำลาย End Crystal ปั๊มยาแล้วไปหวดมังกรได้เลยหวดหวดแล้วก็หวดอย่าให้เขาตั้งตัวได้ หลังจากนั้นมังกรจะบินหนีไปเติมเลือดเราก็ใช้เวลานี้ในการทำลาย End Crystal พอมังกรกลับเข้าประจำที่แล้วก็วิ่งเข้าไปหวดหวดแล้วก็หวดแต่ระวังให้ดีนี่คือลมหายใจมังกรซึ่งสามารถทำ damage ได้มากมายปั๊มยารักษาตัวเองกินแอปเปิลทองคำให้เรียบร้อยเพื่อเพิ่ม buff ถ้ามีโอกาสก็ยิงมังกร ปั๊มยาอีกหนึ่งรอบ จากนั้นก็หาจังหวะวิ่งเข้าไปโจมตีมังกร โจมตีอย่างต่อเนื่องอย่าให้เขาได้พัก เราต้องสู้ศึกนี้แบบตัวต่อตัว เพราะการต่อสู้กับเอนเดอร์ดราก้อนนั้นเป็นอะไรที่มั่วมาก การโจมตีของเราจะโดนม็อบเราเอง และนั่นทำให้ม็อบของเรานั้นหันมาโจมตีเรา ซึ่งจะทำให้เราตุยได้แบบง่ายดาย ถึงแม้จะไม่ใช้ม็อบ แต่ถ้าเราเตรียมตัวมาให้ดี การสู้กับเอนเดอร์ดราก้อนก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร ปั๊มยากินข้าวกินแอปเปิลปั๊มยากินข้าวกินแอปเปิลวิ่งเข้าไปตีตีตีเพียงเท่านี้เอนเดอร์ดราก้อนก็เสร็จเรา เก็บไข่มังกรและกลับ overworld แท่ง blaze rod นั้นเป็นอะไรที่สำคัญมาก ซึ่งเราสามารถ drop ได้จากการจัดการกับ blaze ในเนเธอร์ ซึ่งการจัดการกับ blaze ในเนเธอร์นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขามาจากทุกที่มาจากทุกทิศทุกทางและไม่มีวันหมด เราจะต้องวางกลยุทธ์ในการต่อสู้เล็กน้อย จะบวกตรงๆก็ได้ เพียงแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงที่เราจะตาย ซึ่งไม่คุ้ม การปิดทางเข้าออกและรับมือกับ blaze แค่ทางเดียว เป็นอะไรที่ดีมาก นี่คล้ายๆกับทำฟาร์ม blaze เลยนะเนี่ย ในเนเธอร์นั้นก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราสามารถฟาร์มเลเวลให้ม็อบเราได้เป็นอย่างดี เพราะว่ามีศัตรูจากมากมายหลายทิศแต่ระวังให้ดี ที่นี่มี Blaze ร่าง 3 ซึ่งอันตรายเป็นอย่างยิ่ง และนอกจากนั้นยังมี Hoglin แต่ถ้าเกิดเรามีม็อบที่แข็งแกร่งก็ไม่ต้องกลัว การโจมตี Hoglin ด้วยธนูไฟจะทำให้เราได้หมูย่างมาด้วย นั่นทำให้เราอยู่ในเนเธอร์ได้นานขึ้นเพราะหมูย่างทำให้เราอิ่มได้มากเลยทีเดียว การหา Nether Fortress นั้นสามารถหาได้จากหลากหลายวิธี และสิ่งที่เราใช้ในการหาก็คือ การหาสุ่มแบบเป็นจุดๆ อย่างเช่นเราจะไปดูที่ตำแหน่ง 100 ลบ 100 ถ้าไม่เจอก็ไป 200 ลบ 100 ถ้าไม่เจอก็ไป 200 ลบ 200 300 ลบ 200 ไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆ หรือไม่ก็เปลี่ยนทิศไปเลย เป็น 100 ลบ 100 0 ลบ 100 0 0 อะไรแบบนี้ มันจะเป็นการสุ่มหาพื้นที่กว้างๆรอบตัว ถ้าเจอก็เจอ ถ้าไม่เจอมันก็ต้องเจอสักครั้งหนึ่งนั่นแหละ และทางที่เราทำจะเป็นทางยาวทอดตรง มีกำแพง และมีเพดาน เพื่อไม่ให้ม็อบจากไหนก็แล้วแต่มาโจมตีเราได้ในขณะที่เรากำลังเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศแบบไหนเราจะตัดตรงอย่างเดียว ไม่อ้อมค้อม น่าเสียดายที่พิกัด 200 ลบ 100 ไม่เจอ Nether Fortress เดี๋ยวเราจะไปดูที่ 200 ลบ 200 ว่าเจอไหม และแน่นอนว่า 200 ลบ 200 ก็ไม่เจอ แต่เราไปเจอที่ 300 ลบ 200 จะบุกเข้าไปก็ต้องวางแผนให้ดี สร้างป้อมให้เรียบร้อย ตีม็อบต่างๆ ผ่านรูและเลือกใช้ม็อบที่มีความคล่องตัวสูง เน้นไปที่ speed ความแรงในการโจมตีไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะม็อบร่างสุดยอดของเราส่วนใหญ่ก็ตีแรงอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ว่าการบุกแบบนี้จะสบายๆ เราต่างหากที่เป็นตัวล่อ และม็อบเราเนี่ยเป็นตัวปิดเกม เพราะฉะนั้นทำหน้าที่ tank ให้ดี carry จะเดิน Nether Wart อย่าลืมเก็บมาด้วยนี่ก็สำคัญ พยายามปิดทางเข้าออก รับศึกทางเดียวและตีม็อบผ่านรูนี่คือสูตรสำเร็จที่ใช้ได้เสมอ ทำไมต้องทำแบบนี้ก็ดูจากที่ม็อบมันเกิด ใครจะไปรับมือไหวมากันทีนึง7-8 ตัว และแต่ละตัวตีแรงทั้งนั้นจำไว้อย่างหนึ่งว่าม็อบพวกนี้นะพุ่งเป้ามาที่เราเสมอ มันจะไม่ล็อกเป้าไปที่ม็อบของเรา แต่ม็อบของเราล็อกเป้าไปที่พวกมัน เพราะฉะนั้นยืนแทงให้ได้นานๆระมัดระวังตัวให้ถึงที่สุด ปิดทางเข้าออกให้เรียบร้อย รับศึกทางเดียวนี่คือกฎเหล็ก เมื่อเจอ blaze spawner ก็ทำที่โล่งๆให้เขาเกิดง่ายๆ เราจะได้โจมตีและฟาร์มเขาได้แบบสบายใจ ตีผ่านรูเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือถ้าเกิดเราเมื่อยก็มานั่งกินข้าวเล่นตรงนี้ ให้หายเหนื่อยก่อนละกัน Enderman ร่างสองเป็นการโจมตีที่รุนแรงมาก โดยการยกม็อบขึ้นมาแล้วระเบิดพลังใส่ แต่เขาระเบิดไปทั่วเลย ระเบิดพวกเดียวกันด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้หมาและ Enderman ร่างสามนั้นตีกัน สุดท้าย golem Netherite ต้องมารับจบ แต่หมาก็ยังไม่หยุดตี Enderman ไม่รู้คิดถูกหรือเปล่าที่เอา Enderman golem และหมาจิ้งจอกมาเป็นตัวหลักในทีม แต่เลือกมาแล้วก็ต้องใช้กันต่อไป และนี่ก็คือวีที่ร่างแรกของวีเทอร์ร่างสุดท้ายก็คือไวเทนจับมาก่อนแล้วกัน นอกจากจะทำหน้าที่เป็นฟาร์มเหล็กที่ดีแล้วยังเป็นที่ฟาร์มเลเวลให้กับม็อบที่เพิ่งจับมาใหม่อีกด้วยทำไมการโจมตีของไก่มันดูรุนแรงจังเลย โหดจัด แต่ที่น่าหนักใจที่สุดก็คือวัว วัวนี่มันทั้งโจมตีเบาทั้งไม่อึด ไม่มีอะไรดีเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องขุนกันให้หนักหน่อย อ่ะ เอาเข้าไป นี่คือยาโจมตีแรง กินเข้าไปยับยับ สุดท้ายวัวกลายร่างเป็นร่างสองซึ่งเป็นร่างสุดยอด ร่างนี้แหละเป็นอะไรที่แบบโหดสัตว์รัสเซีย โรมาเนียไนจีเรียที่สุด โจมตีก็แรง แต่ดันโจมตีเป็น area effect ชาวบ้านตายหมด บ้าบอที่สุด อ่ะไม่เป็นไร กินกินกันเข้าไปแล้วก็รีบๆสร้างวิลเลเจอร์ชุดใหม่ออกมาแล้วกันนะ ก่อนที่หมู่บ้านจะโตขนาดนั้นเราเคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆมาก่อน มีประชากรแค่ 20 คนเอง ตอนนั้นเป็นหมู่บ้านโล่งๆที่ไม่มีอะไรเลย ในแต่ละคืนก็ต้องเอาชีวิตรอดจากม็อบทั้งร่างธรรมดาและร่างที่พัฒนาแล้ว อยู่ดีๆก็มีการโจมตีอะไรไม่รู้ที่ทำให้เราไฟลุกขึ้นมาด้วย โคตรตึง เราทำได้แค่รอเวลาให้เด็กพวกนี้โตขึ้นและมีงานทำเพื่อที่จะให้หมู่บ้านนี้มีโกเลมเกิดขึ้นมา และนั่นก็คือม็อบตัวแรกที่เราจับโกเลมนั่นเอง การมีโกเลมเข้ามานั้นก็ทำให้อะไรๆง่ายขึ้นเยอะ เพราะสามารถที่จะโจมตีโกเลมตัวอื่น เพื่อ drop เหล็กทำให้เราไม่ต้องเสียทรัพยากรในการฆ่าโกเลม นอกจากนั้นแล้วก็ยัง up level ได้ไวมาก และเลือดก็เยอะด้วย เพียงแค่เราอยู่บนที่สูงๆยิงธนูใส่โกเลม โกเลมของเราก็จะเดินไปจัดการกับโกเลมเป้าหมาย แล้วพอเขาตายเราก็ได้เหล็กมาแบบไม่อั้น easy มากๆ เพราะฉะนั้นฟาร์มเหล็กในโลกนี้ก็จะแตกต่างจากฟาร์มเหล็กในโลกปกติ เราจะทำการไถพื้นที่ แล้วบังคับให้เขามาเกิดแค่ด้านหน้าหมู่บ้าน ฟาร์มเหล็กแบบนี้ถ้าไปทำในโลกอื่นก็คงไม่ work แต่มัน work กับที่นี่ และแล้วโกเลมก็เปลี่ยนร่างเป็นร่างสองก็คือโกเลมเพชรนั่นเอง มีโกเลมเพชรเดินลาดตระเวนให้ยามค่ำคืนเนี่ยเป็นอะไรที่อุ่นใจสุดๆไปเลย นั่นทำให้เราเอาชีวิตรอดในช่วงต้นเกมได้แบบง่ายดายสุดๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกที่คุณสามารถจับม็อบมาฝึกได้ ม็อบของเราสามารถเก็บเลเวล สามารถพัฒนาและเปลี่ยนร่างได้ทำให้เขามีความแข็งแกร่งมากขึ้น เพื่อช่วยเราในการต่อสู้ และอย่าลืมว่าม็อบในธรรมชาติก็สามารถเปลี่ยนร่างได้เหมือนกัน และมันโคตรโหดเลย add-on หลักของเราคือ evolving mob 2.0 ซึ่งมีม็อบมากมายหลายแบบให้เลือกจับมาฝึก และนี่คือ 100 วัน จับม็อบพัฒนาร่างสำหรับวันนี้พี่แอมแคสซิมครับต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ครับ แล้วพบกันครับทุกคน สวัสดีครับ